หลังจากจีเซลตาย ชีวิตก็ไปไม่เป็น ไม่มีจุดหมาย หลงทาง
ก็อยู่แล้วแต่ข้ามไปเลยได้ไหมไปตรงที่ รถของนายระเบิดแต่นายกลับไม่ตายฉันพยายามเอ่อ
โรมันช่วยหุบปากหมาของนายแป๊บหนึ่ง เราวางแผนกัน ฝันร่วมกัน จบงานนี้จะไปผจญภัยอะไรกันต่อ
ไปผจญภัยกับ การอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เล็งที่ไหนเอาไว้
โตเกียว เราคุยเรื่องโตเกียวกันมาตลอด
โตเกียวก็โตเกียว ตลกดีที่ฉันไปเพราะจีเซล ก็ไม่ได้กะจะไปอยู่ แต่อยู่จนเป็นบ้าน จนวันหนึ่งมิสเตอร์โนบอดี้โผล่มา
ฉันทำงานกับจีเซล สมัยตอนที่เป็น ซี ไอ เอ ดูแลเรื่องการค้ายาในอเมริกากลาง วันชื่นคืนสุข จีเซลเธอเป็นมือหนึ่ง ฉันสูญเสียลูกน้องไปได้ตลอด โดนยิง โดนแทงรัดคอ แต่ไม่นึกว่าจะเสียจีเซล ให้กับความรัก
ต้องการอะไร
ฉันมาเสนองานให้นายฮาน ที่นี่ โตเกียว
ผมเนี่ยนะ
เพราะฉันเห็นนายทำงานกับจีเซล เห็นแล้วว่าเธอไว้ใจนาย แปลว่าฉันไว้ใจนายได้ ซึ่งนั่น มันหาได้ยากมากในสายอาชีพนี้
ฉันรู้แค่เขาให้ไปขโมยอุปกรณ์จากบ้านผัวเมียนักวิทยาศาสตร์ ก็ปกติ Nobody บอกเท่าที่ต้องบอก แถมเขาไม่บอกส่วนที่สำคัญที่สุด
ฉันแค่สิบเอ็ดขวบ วันนั้นวันเสาร์พ่อกับแม่จะพาฉันไปดูหนังหลังจากที่ฉันเรียนหนักมาตลอดทั้งอาทิตย์ ฉันตื่นเต้นที่จะได้ไป จนลืมเสื้อกันฝน เลยกลับเข้าไปเอา ฉันไม่ได้เห็นมันแต่แรก ตอนที่หันไปมองนอกหน้าต่าง พ่อแม่ก็ตายแล้ว
ไม่ได้มีแต่ฉันที่ตามล่าของชิ้นนั้น
ฮานเขาช่วยฉัน และไม่ยอมทิ้งฉันไว้ เขารู้ฉันต้องเป็นเป้าไปตลอด และสอนวิธีเอาตัวรอด เราเป็นเหมือนครอบครัว
ต้องเป็นเป้าตลอดเลย ทำไม
เพราะเธอคือกุญแจ ทุกคนมัวแต่ตามหาชิ้นวัตถุ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคน
พ่อแม่ของฉันกลัวโครงการแอริสจะไปอยู่ในมือคนชั่วเลยใช้ ดี เอ็น เอ พวกเขาล็อกมัน ซึ่งฉันก็มี
จากนั้นอยู่มาวันหนึ่งโนบอดี้ก็แจ้งเตือนมาว่ามีสายลับมือดีของเขาคนหนึ่งทรยศ และพอเด็กขาดชอโผล่มา เลยยืมมือจัดฉาก
แต่นายตายอยู่ในเหตุรถคว่ำนะฮาน
เออโนบอดี้รู้วิธีทำให้มันดูสมจริง เล่นก่อนได้เนียนมาก
ยิ่งกว่านี้ก็เคยทำ จากนี้ยากกว่า ทำให้เชื่อว่าตายจริง
ตายจริง
เพื่อจะอยู่ต่อไปได้ยาวๆ
เกิดอะไรขึ้น
เหมือนระบบมันกำลังทำตามคำสั่งรองที่ซ่อนอยู่